สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังนั่งรถไฟไปปูซานกัน คุณเฮงก็มีความสนุกสนานหัวเราะไม่หยุดสำหรับทริปนี้นะคะ หัวเราะจนน้ำตาไหลเลยนะคะ ไม่รู้ว่าหัวเราะเพราะอะไร <laughs> เขาบอกว่านี่รถไฟราคานี้ ราคาขนาดนี้ นี่มันเก่า ทริปนี้ก็มีอะไรให้ลุ้นๆขำๆแบบพอสมควรเลย เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าวันนี้เราเจออะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นทริปที่แบบเที่ยวเองนะคะ อาจจะให้ทัวร์จัดการละบางอย่างให้กับเรานะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราก็จัดการเองค่ะ
허리 만성적으로 아팠지. 몇,
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ย่านนัมโคดง หรือตลาดจากาชิมาร์เก็ต ก็คือร้านพวกอาหารสดอะไรพวกเนี้ย
스톱 hey hey hey. 아가씨 잠깐만 해. 여기 여기 hey hey. 여기네 여기 여기네. 여기 보고 가요. 예. 여기 있어. 있잖아. 요거도 있고.
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Clam mix. Abalone.
โอ้หมังมัน
Seafood
น่ากินอันนี้จังเลยอะ
seafood. 응. 요 buy. Buy.
กินไหมกินไหม
หมัง
Chinese?
หมังมันหนันมังคืออะไรไม่รู้อะ
ไหน อันไหน
네.
หมังมัน
예, 많이 많이.
ปลาไหล
예, hey hey hey
ปลาไหลเหรอ
ปลาไหล
hey. 안에 메뉴판 다 있어.
ปลา
예, 물건을 드시고요. 그거만.
อ่าโอเค อุ๊ยบาปตาย
คือปลาตัวน้อยอ่ะ
ต้องสั่งก่อนไม่ใช่เหรอ
น่าจะมีเมนู
이모 이모.
Hello, I want that one.
지금 자리 이빨 풀.
Full อ๋อที่นั่งเต็ม
อ๋อเห็นไหม
여기 원조 할머니.
아니, 뭔지 알고.
여기 원조 연탄불.
ยังเต็ม
เต็มนะเออ
อันนี้อ่ะ
좋아요. 완전 연탄불 검정 오세요.
โหนี่ปูยักษ์
이런 것도 Hey.
ไม่เท่าอันนู้น
Hello English menu?
ร้านเมื่อกี้น่าจะอร่อยอะคนเยอะเลยอืม
คนเยอะ พอจะกินน่ะไม่ขาย แต่มีคนก็น้อยจังเลย เยอะไหม เฮงลองทานให้ดูหน่อยสิ งั้นเดี๋ยวเราลองกินดูแล้วกันว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง อันนี้ตายแล้วนี่ไง
ไม่เอา คนบอกยังไม่ได้ง่ายๆหรอก
จริงๆแล้วมันอร่อยไอ้ตรงตุ่มตุ่มตุ่มมันอะที่เป็นตัวดูดอะมันจะกรุบกรุบ
กินไปกินไป
พอละเดี๋ยวให้เขาทำสุกเถอะ
เราจะทำสุกหรือยัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เลี้ยง
ยังปูยะแล้วใช่ไหม
เออ ได้
ปูยะแพงนะ
เดี๋ยวทำหน้า
ปูยะตั้ง10,000 กว่าบาทนะกล้าเลี้ยงเหรอ
ถามมันตัวเท่าไหร่น่ะ
ฮะ จริงนะเคยกินที่ไทยอะ10,000 กว่าบาทนะ
ที่นี่อะเท่าไหร่ที่นี่ไม่ถูกเลย
ที่นี่ประมาณ 5-6 พัน
เนี่ยอุนิ
แต่กินปูยะเนี่ยเราสองคนกินไม่หมดหรอกตัวใหญ่จะตาย
กินตัวเดียวเลยแก ห้ามกินอย่างอื่น
ห้ามกินอย่างอื่นไงแต่กลัวว่าเดี๋ยว
มาเร็วมาเร็ว
ตัวหนึ่ง10,000 กว่าบาทอ่ะ
กินกันตอนเช้า
อันนี้ เจ็บนะ
ปูซาน International Film Festival
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เช้านี้ที่ปูซานนะคะ ตอนนี้กันก็อยู่ที่ปูชัน ปูชาน
ปูซาน
ปูซาน นึกว่าจะเล่นลูก ตอนนี้นะคะการก็อยู่ที่ปูซาน station ค่ะ ณ จุดนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่เราสามารถที่จะต่อรถบัส city tour เนี่ยไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ โดยสำหรับ city tour นี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกหลายเส้นทาง มีทั้ง Red Line Green Line Orange Line แล้วก็ Blue Line นะคะ ก็เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ย ถ้าอยากจะมาเที่ยวปูซานแบบหนำใจเนี่ย ก็ต้องอยู่หลายวันนิดนึง เพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยที่เที่ยวก็จะต่างกันนะคะ ว่าแต่ วันนี้การเลือกเส้น Red Line ซึ่งเป็นเส้นไฮไลท์ที่เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควรสำหรับคนที่มีเวลาน้อย ว่าแต่จะไปไหนบ้าง ตามการมาเลยค่ะอ๋อสำหรับทริปนี้นะคะ ก็มีเพื่อนร่วมทริปด้วยนี่ เปิดหน้ากากหน่อย <laughs> ทริปนี้ไม่มีอะไร ทริปนี้เราจะขำตลอดทั้งทริป ขำบ้างไม่ขำบ้าง ตอนนี้ก็รอรถอยู่ ตอนนี้ก็รอเวลาก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาออกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 9:45 ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีเวลาออกเป็นรอบๆนะคะ ใครทันรอบไหนเนี่ย ก็ตามแต่สะดวกเลย ท่าน้ำ เส้นทางบอกว่าเราจะผ่านตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็มีเมนูให้เราเลือกด้วย มีรูปนะคะ แล้วก็มีเมนูภาษาให้เราเลือก ภาษาเกาหลี อังกฤษจีน
จีน
ญี่ปุ่น พาทัวร์เองเลยนะ <laughs> ไม่ออก แต่ละที่เขาก็จะมีแบบให้เราจิ้มดูว่าลักษณะเป็นแบบนี้เราจะแวะไหม ถ้าเราแวะเราก็กดกิ่ง ไปปะ
ไหนไหนก็ได้ไม่เป็นไร
เฉยๆ เนี่ยอันเนี้ย
อยากไปก็ไปไป ที่มีอะไรขายอะไรติด นะ ตู้เย็นเยอะๆไปนั้นอ่ะมีไหม
ตู้เย็นเยอะๆ
ที่เขามีขายอะไรติดที่ตู้เย็นอ่ะมันเรียกว่าอะไร
ที่ตู้เย็นวะ
ติดแปะที่ตู้เย็นอ่ะ
เอาภาษา ขาแปะที่ตู้เย็นติดขาด้วยคืออะไร
ที่มีประเทศเกาหลีอะไรเอามาแปะที่ตู้เย็นน่ะ เหมือนญี่ปุ่นอะไรเอออันนั้นไม่รู้ว่าเรียกอะไรไง
แมกเนต ไปหาที่ที่ติดขาตู้เย็น
ไม่ได้พูดว่าติดขาตู้เย็นนะบอกว่าติดตู้เย็น ติดที่ตู้เย็น ไม่ได้พูดว่าติดขาตู้เย็นสักหน่อย
ไปดูทะเลเขาไหม เราไปแวะดูทะเลกันก็ได้ แต่ที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นฮันอันเดนะแฮอันเด
旅行注意年度
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมต้องเก็บขยะ
เดี๋ยวก็อยาก ใช้ชีวิตไง จับปลาปู เขาอะ คือจะจับปลาจับปูเลยจับปูใหญ่ๆเมื่อคืนไง
ว่าใครเขาใช้เบ็ดอย่างอีโต้ ค่ะก็อยู่ที่ตรงยงโฮ Sightseeing Boat Quay นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าใครอยากที่จะไป sightseeing นั่งเรือเนี่ยก็สามารถที่จะลงตรงสถานีนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครแบบเอ้ยไม่เอาฉันไม่นั่งเรือก็ ไปต่อเลยที่แฮนแด นะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งรอรถบัสก่อนแล้วเราก็ จะไปนั่ง ดูเมือง รอบๆกัน พูดอะไรไปวะเนี่ยงงหมดแล้ว ฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้ ที่เราดูแล้วเราบอกว่าเอาเราไม่ได้ข้ามนะใช่ไหม ตอนนี้ก็อยู่ที่ ทะเล ย่านแฮนแดนะคะ อ๋อ เตรียม celebrate ที่นี่เหรอ อ๋อ เตรียมงาน
ไต้ผิง
คืนนี้มาตรงนี้อ่ะ
คืนนี้มาตรงนี้เหรอ
เออ ตอนเย็นน่ะนั่งมา เออถนนมันน่าเดินกว่ากันเยอะเลยนะ
โทรหาผู้ชายให้เขาดูหน่อย ไม่ให้เขามาเที่ยวแล้วมาดูไม่ให้เขาดู
ว้าว
เหงาเลยอ่ะ
Hungry ass bitches.
ย่านแฮอันแดนะคะ ถือว่าเป็นตลาดย่านหนึ่งที่ขึ้นชื่อนะที่เมืองปูซานนะคะ แล้วก็ตรงถนนคนเดินเนี่ยก็มีอาหารให้เราเลือกมากมาย และที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ที่เขาชอบขายก็คือปลาไหลนั่นเอง แต่ว่าใครจะทานนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเขาไม่ได้แล่แบบเอากระดูกออกนะคะ เขาไม่ได้แล่เอาก้างออก ฉะนั้นเนี่ยเวลาทานเนี่ยไอ้ก้างเล็กๆของปลาเนี่ยอาจจะติดคอได้นะคะ โอ้ เนื้อน่ากินน่ะ ดูสิ โอ้โหปูอะไร ตัวใหญ่มากอ่ะ โอ้ร้านนี้น่าจะดังนะคะ ดารามาตรึมเลยค่ะ โอ้ หลังจากที่เดินมาสักพักหนึ่งเราก็เห็นคนต่อแถวเยอะมาก แสดงว่าร้านนี้ร้านดัง โอ้โห ยืนแป๊บเดียวเองค่ะ คนเต็มเลย มาปูซานนะคะ ย่านแฮนแดก็มาแวะร้านนี้ได้เลยค่ะ มีความประณีตในการห่อ ในที่สุดเราก็ได้แล้ว เป็นไงบ้าง
หวานนะไม่ใช่เค็มนะ
มันออกหวานๆเค็มๆไหมเหรอ?